ข้อ 9 ตรงนี้เป็นลักษณะของพันธุศาสตร์ ซึ่งโคตรง่าย ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่มันคือ basic พันธุศาสตร์นะคะ มันเป็น Mendelian genetic นะ ตรงนี้ เป็นตัว E นะลูก บางคนทำไปทำมาอาจจะงงนะคะ E ใหญ่กับ E เล็กอ่ะ อันนี้ E ใหญ่ อันนี้ E เล็กนะคะ เขาบอกว่าศึกษายีนสิ่งมีชีวิต X สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยผลการตรวจยีนจากเซลล์ diploid เซลล์ diploid ของเซลล์สร้างเซลล์สืบพันธุ์ เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของการที่จะแบ่งแล้วถึงจะได้แกมีต เข้าใจปะ เนี่ยมันก็คืออย่างนี้ ถือกำเนิดเซลล์ถือกำเนิดเนี่ยเซลล์ต้นกำเนิดไม่ใช่ถือกำเนิดเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ย 2N เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์สืบพันธุ์เช่นไข่เช่นสเปิร์ม มันก็จะแบ่งไมโอซิส 1 ก่อนได้ 2 เซลล์โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งตอนไมโอซิส 1 แล้วนะ หลังจากนั้นมันก็จะเหมือนไมโตซิส อ่ะมันก็จะได้อย่างนี้ มันก็จะได้ N เดียว โครโมโซมต้องลดลง เอ้ย โครโมโซมต้องลดลงครึ่งหนึ่งจากเซลล์ต้นกำเนิด นี่คือการแบ่งไมโอซิส เห็นไหม ผลผลิตท้ายที่สุดได้ 4 เซลล์นะคะ พอได้เนาะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้ ให้เรา เขาบอกว่าให้เราเนี่ย ดูว่าข้อไหนถูกต้อง ดูเรื่องจีโนไทป์ จีโนไทป์ก็คือ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก T ใหญ่ T เล็ก อะไรพวกนั้นนะนั่นคือจีโนไทป์ X C ใหญ่ X C เล็ก นั่นคือจีโนไทป์ นะคะฟีโนไทป์คือเป็นสิ่งที่แบบ จีโนไทป์อะควบคุมการแสดงออกมา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติ T ใหญ่ T ใหญ่คือต้นสูง T ใหญ่ T ใหญ่อะคือจีโนไทป์ต้นสูงคือฟีโนไทป์นะคะ หรือเรื่องกรุ๊ปเลือด IA ใหญ่ IA ใหญ่ สิ่งนี้เราไม่เห็น คนที่กรุ๊ป A พันธุ์แท้เดินมาไม่ได้มี IA ใหญ่ IA ใหญ่ตรงหน้าผาก แต่มันคือการเขียนแทนออกมาเป็นแบบนี้ แต่พอตรวจเลือดคือกรุ๊ป A แบบนี้เข้าใจว่าจีโนไทป์กับฟีโนไทป์มันคือการเขียนตัวอักษรเพื่อแทน เพื่อสื่อสารว่าเนี่ยคือแสดงลักษณะอะไร เช่น T ใหญ่ T เล็กอะให้รู้กันนี่คือสูงพันทาง T เล็ก T เล็กคือต้นเตี้ย แบบเนี้ย ทีนี้อะเรามาลองเขียนดู เอามาเขียนจีโนไทป์เพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าลูกเกิดมาเป็นยังไง ข้อนี้ถามรุ่นลูกนะคะ โอเค เรามาเขียนจีโนไทป์กัน ของพ่อเนาะ เพศผู้นะคะ อ่ะเขียนเป็นเพศผู้แล้วกัน เพศผู้นะคะ แล้วตรงนี้ดันถามแม่งพ่อแม่ อ่ะงงเลย อ่ะก็จะเป็นอะไร D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E ใหญ่ เห็นไหม แม่ ก็จะเป็นอะไร D ใหญ่ D เล็ก E เล็ก E เล็ก แกมีต ก็จะจับคู่กันอย่างอิสระนะคะ แล้วก็ต้องลดลงครึ่งหนึ่ง มันก็จะเป็นอะไร D ใหญ่ E ใหญ่ อ่ะ ได้แกมีตแบบหนึ่ง แล้วก็เป็น D เล็ก E ใหญ่ ก็เป็นแกมีตอีกแบบหนึ่ง อ่ะ แกมีตต่อมา D ใหญ่ E เล็ก ก็เป็นแกมีตอีกแบบหนึ่ง D เล็ก E เล็ก ก็เป็นแกมีตอีกแบบหนึ่ง หลังจากนั้นแกมีตของผู้กับแม่ เอาผู้กับแม่งงละ อ่ะ เป็นเมีย <laughs> นะคะ ก็จะมีการจับกันอย่างอิสระ จับกันอย่างอิสระ อย่าง D ใหญ่ E ใหญ่ไปจับคู่กับ D ใหญ่ E เล็กก็จะเป็น D ใหญ่ D ใหญ่ E ใหญ่ E เล็กอันนี้คือ จีโนไทป์อีกแบบหนึ่งของลูกๆจับอะไรอีก D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E เล็กนะคะต่อมา ก็จะเป็น D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E เล็กสุดท้าย D เล็ก D เล็ก E ใหญ่ E เล็ก ดูพ่อแม่คือแบบจีโนไทป์พ่อแม่คือ D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E ใหญ่กับ D ใหญ่ D เล็ก E เล็ก E เล็กไม่มีอันไหนเลยที่จะเหมือนพ่อแม่ เลยไม่มีเลยD ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E ใหญ่มีไหม D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E ใหญ่ ไม่มีเลย ใช่ไหมเหมือนแม่มีไหม D ใหญ่ D เล็ก E เล็ก E เล็ก ไม่มีเลย ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นลูกที่เกิดมาเนี่ยไม่มีจีโนไทป์ไหนที่เหมือนกับพ่อแม่เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ง่ายมาก คือมันไม่เหมือนพ่อแม่อยู่แล้วอ่ะมันจะมาบอกว่าลูกเกิดมา 25% เหมือนกับพ่อ 50% เหมือนกับพ่อไม่ได้เพราะลูกที่ออกมาจีโนไทป์ไม่เหมือน พ่อแม่เลย นะคะไม่เหมือนพ่อแม่เลย ใช่ไหมเช็คอีกทีหนึ่ง D ใหญ่ E ใหญ่ D ใหญ่ D ใหญ่ E ใหญ่ D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ D ใหญ่ E เล็ก D เล็ก E เล็กก็จะเป็น D ใหญ่ D ใหญ่ E ใหญ่ E เล็ก D ใหญ่ D เล็กโอเคถูกต้องนะคะอันนี้ก็คือ ข้อที่9เป็นแบบพันธุศาสตร์แบบชิวๆ
เด็กๆคนไหนสนใจคอร์สชีวะที่รวบรัดตรงจุดนะคะ เก่งทุกจุดออกเน้นทุกจุดจำปูพื้น จากไม่มีพื้นฐานสามารถที่จะเก่งชีวะได้เลยนะคะ คอร์สครูฝ้ายมีทั้งทำเกรด คอร์สสอบเข้ามีรีวิวจากรุ่นพี่ทั่วประเทศ สอนมาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ประสบการณ์สอนเนี่ยไม่ต้องห่วงแน่นอนไปทดลองเรียนได้ที่ www.stepforward.in.th